สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักนะ ครึ่งเดือนแรกในเดือนสิงหาคมของชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีมิถุน มีตุล มีกุม ซึ่งถ้าคุณจะเป็นมิถุนตุลกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะอยู่ในสถานะอะไรนะคะ โอเค มา มาดูกัน ก่อนอื่นเราไปดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนธาตุลมว่าเป็นยังไง รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไง มีไพ่สตาร์ขึ้น มีคนหนึ่งค่อนข้างถูกใจอีกคนหนึ่งมากๆจากรูปลักษณ์ภายนอก มี Star มี Fool The Star The Fool ไพ่สองเหรียญ Knight ถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ Queen ถือถ้วย คุณไปขอพรมาหรือเปล่า ไปขอพรแล้วคุณก็ล็อกสเปคว่ามันต้องเป็นคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนคนนี้อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือเป็นคนที่เขาผ่านมาชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือต้องพึ่งแรง คือใช้แรงพยายามของตัวเองไม่ได้นะคะ บางท่านเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยว บางท่านเจอกันตอนไปแลกเปลี่ยน อ่ะ บางท่านเจอกันตอนแบบเหมือนมาทำกิจกรรมร่วมกันชั่วคราวอะไรเงี้ย มาดูเป็นความสัมพันธ์ที่ ถึงแม้จะเจอกันไม่นาน แต่ว่าก็มีคนมีใจให้กับอีกคนหนึ่งไปแล้วเรียบร้อย นะคะ จนบางครั้งอะคุณก็เริ่มไปล็อกสเปคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ ว่า อยากได้คนนี้ชอบคนนี้ นะซึ่งมองว่าณปัจจุบันในความสัมพันธ์นี้บางท่าน บางท่านคือคนที่มันผ่านไปแล้วอะ เออ แต่ว่าก็มียังมีความรู้สึกนึกถึงอยู่รอวันหวนกลับมา แต่บางท่านคือคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นี่แหละ แต่มันแบบ มันกระปิดกระปอยมาก มันกระปิดกระปอย มันไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ไปดูกัน โอเค ไพ่ไม่กลับหน้านะ ไปดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากัน ชาวธาตุลม คุณรู้สึกไงกับเขา ชาวธาตุลม ควีนถือดาบ ควีนถือดาบนะคะ ควีนดาบ สามไม้ Magician Temperance Hermit แล้วก็แปดดาบ ทำไมคือมันเบี้ยวขนาดนั้น อ่า โอเค เขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุลม เขารู้สึกยังไงกับคุณชาวธาตุลม เขารู้สึกยังไงกับคุณ รักไหมชอบไหมอย่างไร หนึ่งดาบ สำหรับนี้หนึ่งดาบไม่ค่อยออกนะ รอบนี้ออก หนึ่งดาบหกไม้ สามถ้วย เก้าถ้วย หกดาบ แล้วก็ไพ่ Empress โอ้ย ไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของคนต่างคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่านี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ โอเคมา จากในหน้าไพ่นะ ตัวคุณเองพยายามหักห้ามใจ พี่ขอใช้คำนี้ละกัน เพราะคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเกินพยายาม อ่ะ ส่วนหนึ่งมันเป็นรักทางไกล ส่วนหนึ่งคือมันดูแล้วมันไม่มีวงโคจรที่มันจะมาเจอกันได้ง่ายๆ ถ้าเป็นเคสของคนที่มาเจอกันในสถานการณ์การแลกเปลี่ยน อ่ะ ไป ไปเรียนแลกเปลี่ยน work and travel หรือว่า เออ แบบมาเจอกันใน ในสถานการณ์บางสถานการณ์แล้วถึงเวลาก็แยกย้ายอ่ะ มันดูเป็นอะไรที่เหมือนแบบตัวคุณก็พยายามบอกตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยด้วยความที่มันไกลขนาดนี้แล้วมันก็ไม่มีสถานการณ์อื่นอะมาเป็นตัวเชื่อมโยงให้คุณและเขาได้กลับมาพูดกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกแล้วมันเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชันเจอกันแบบ กุบกิบมากๆอะนะคะ คุณพยายามหักห้ามใจนะหักห้ามใจแล้วก็มองว่า อืม มันคงเป็นไปได้ยากอะ แล้วเราก็ไม่รู้เราจะเอาอะไรไปคุยกับเขาด้วย เขาก็ดูไม่มีอะไรจะคุยกับเรา เราก็ดูไม่มีอะไรจะคุยกับเขา อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยยาก มันก็เลยยาก เราก็เลยมองว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็พยายามที่จะปล่อยเนาะ พยายามที่จะฮีลตัวเอง ปล่อยวาง แล้วก็ แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันได้แค่ฟังก์ชันภายนอกแหละ แต่ภายในใจคุณยังขังตัวเองอยู่ตรงนี้ คุณยังไม่ได้มูฟไปไหนเลย คุณยังอยู่ที่เดิม คุณยังบอกตัวเอง คือคุณพยายามบอกตัวเองว่าคุณไหว แต่คุณไม่ค่อยไหว คุณไม่เหงา แต่คุณเหงา อะไรประมาณเนี้ย คุณ ไม่หิว แต่คุณหิว อะไรประมาณเนี้ย เออ พยายามจะแบบบอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ทั้งๆที่ตัวเองรู้สึกนะคะ หน้าไพ่ข้างล่าง ตัวเขาเอง ถ้ามันเป็นสถานการณ์เหมือนที่พี่พูดขึ้นมานะฮะ มันคือเรื่องของการที่เขามีความรู้สึกแบบเขาประทับใจในความเป็นตัวเรา เขารู้สึกว่าเราอะใน ในสภาพของการเป็นเพื่อน สถานะการเป็นเพื่อน สถานะการเป็นคนรู้จัก สถานะของการที่แบบ ได้มีโอกาสในการรู้จักเราไม่ว่ามันคือสถานะอะไรก็ตาม มันเป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนี้เขาแฮปปี้ที่อยากที่จะเจอเราอีกครั้ง หน้าไพ่ขึ้นมาบอกแบบนี้นะคะ หกไม้เท้าสามถ้วยเนี่ยจอยๆเลย แล้วเขาก็มีความรู้สึกเราค่อนข้างมีความแตกต่างไม่เหมือนใคร คนคนนี้ไม่ได้นั่งยึดติดว่าเราจะต้องมีภาพลักษณ์เป็นยังไง เราอาจจะมานั่งคิดว่าการที่ใครสักคนจะชอบหรือไม่ชอบเรา เราจะต้องมีภาพลักษณ์ที่มันเป็น target group ของสังคมสมัยนี้เปล่า เก้าถ้วยเนี่ย เก้าถ้วย The Empress มันเป็นตัวการันตีว่าเขามีสเปคของเขา ซึ่งคุณน่ะก็เป็นหนึ่งในสเปคของเขา เขาอยากเจอนะ เขาอยากเจอ จากที่เห็น เขาดูอยากเจอ เขาดูมีความรู้สึก เขาดูมีความคิดถึง คนคนนี้นะ เคสต่อมา ถ้านี่คือปัญหาความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน คือมาเจอกันตอนที่ไม่โสด แต่ก็มีความรู้สึก คุณหักห้ามใจแน่นอน คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของอุปสรรค เราพยายามที่จะ move on รวมถึงในบางเคสเราไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ตัวเขาก็เลือกที่จะแบบห่าง พยายามที่จะเหมือนแบบถ้ามันมีปัญหาก็คือไม่ได้อยู่ในจุดที่ร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหา ถ้ามันเป็นในเคสแบบเนี้ย ใน part ของตัวเขาอ่ะ เขายินดีที่จะเป็นเพื่อนเรามากกว่าสถานะอื่นนะคะ เหมือนแบบดูเถอะ ดูสถานการณ์ในความเป็นจริงของเราเถอะว่าเราอ่ะเหมาะสมที่จะเป็นสถานะอะไรกัน เพราะมาอยู่ตรงจุดเนี้ย คุณก็มีหน้าตาที่เสียไม่ได้ เขาก็มีสถานะบางอย่างที่เสียไปไม่ได้เช่นกันอะไรประมาณนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ เราอยู่ในจุดที่เราไม่เจ็บตัวทั้งคู่จะดีกว่า ประมาณนี้ อืม ไปดูต่อ การ take action ในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะ take action อะไร เขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นะธาตุลม Temperance มี Temperance มีเจ็ดไม้ Temperance เจ็ดไม้ Queen ดาบ Sun King ถือไม้ สี่ถ้วย โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเป็นในเคสของของคนที่มาเจอกันแบบชั่วคราว การ take action ในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะอยู่ในโหมดที่พี่รู้สึกว่าเขาจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะ เขาจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นโดยการที่แบบ เออ อาจจะทักแชทมาคุยมา แต่มันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะคีปลักษณะตรงนั้นไว้เพื่อเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาจะหยิบยื่นไปให้คุณ สถานะความสัมพันธ์ที่เขาจะหยิบยื่นไปให้คุณมันคือสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า เออ คุณอยากไปต่อกับเขาแบบไหน เรามาคุยกันตรงๆ อะไรแบบเนี้ย ยังไม่เห็นการห่างหายหรอกนะ นะคะ ยังไม่เห็นการห่างหายหรอก มันคงไม่ใช่สภาวะการบล็อกอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคุณเองหรือเปล่าที่จะที่จะแบบเชือนแชร์กับเขา เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันพัฒนาแบบคนรักยังไม่ได้อะ ฉันก็ไม่ไหวเพราะฉันคิดไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนั้น เพราะบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเรากำลังดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เช็คเรตติ้งเราหรือล้อเล่นกับใจเรา อ่ะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นในเคสของคนที่มาเจอกันช้าเวอร์ชันเราสองสามคนน่ะ มันคือการที่แบบเขาก็จะหาเหตุในการวนเวียนในความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ หาเหตุในการวนเวียนในความสัมพันธ์เช่นกัน แต่ถ้าสมมติว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ความแตก มีการจับได้ว่ามีการคบซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ ชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้จะถูกปฏิเสธ อืม ชัดเจน ถ้าสมมติหนึ่งถูกจับได้ สอง ถ้าแบบเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราเป็นคนเข้าไปซ้อน บอกเลยว่าในอนาคตมีเกณฑ์โดนดีดออกแน่นอน เขาจะเลือกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วเราจะเป็นคนที่ถูกดีดออกมา มันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราคือคนที่ไป เออมาทีหลัง หรือเขามาชัดเจนทีหลังอะไรเงี้ยว่าไปนะคะ เพราะเขา plan ไว้แล้วนะ เขาตั้งใจเขา plan ไว้แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ธาตุลมควีนถือไม้ The Fool สามไม้ ควีนถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ Judgment แล้วก็ Knight ถือเหรียญนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ถ้าใครก็ตามที่ดีลกันในโหมดของคนที่รู้จักกัน อ่ะ เหมือนจากที่ไปแลกเปลี่ยนไปทำงานไปงานสัมมนามาเจอกันอาชิตอาแชทกันชั่วคราวอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยู่ในโหมดของการที่ พี่รู้สึกว่าต่างคนจะต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง แต่โชคชะตาจะเป็นตัวจัดสรร จัดสรรให้คุณไปทำหน้าที่ของคุณ จัดสรรให้เขาไปทำหน้าที่ของเขา แต่ถึงเวลามันจะมีแมทช์มีจังหวะบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาได้มีโอกาสมาเจอกัน ในสถานการณ์ที่คุณและเขาอะเหมือนแบบถ้าเจอกันมันจะเจอกันด้วยเรื่องของงานอะ เออ แต่มันไม่ได้ plan นะ มันอาจจะเป็นงานสัมมนา มันอาจจะเป็นกิจกรรมที่บริษัทส่งไป องค์กรส่งไป ค่ายอาสาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันจะมีกิจกรรมแบบนั้น ซึ่งคุณก็ไม่ได้ plan เพราะคุณไม่ได้คาดหวังละกับความสัมพันธ์นี้ มันดู มันดูมาแล้วไปมากๆ แต่ว่ามันจะมีเหตุให้มันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยก่อน มันจะต้องห่างกันก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้มีโอกาสวกกันกลับมา ในจังหวะที่ต่างคนต่างชัดเจนในความรู้สึกกันมากขึ้น เพราะว่ามีทั้งไพ่คิงไม้ ควีนไม้ ควีนเหรียญ ไนท์เหรียญเนี่ย มันดูเป็นไพ่ตระกูลเดียวกันที่เหมือนแบบอยู่ในโหมดที่ค่อยเป็นค่อยไปแต่ take action ชัด เออ จากของไพ่ธาตุลมอะนะ แต่ถ้าเป็นในเคสของคนที่มาเจอกันช้า เคสของคนที่มาเจอกันช้าเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นคนที่ดีลกันไว้ด้วยเรื่องของงานนะคะ ก็ยังคงเป็นคนที่เป็นคนที่ต้องทำงานด้วยกันได้เจอกัน พยายามที่จะโฟกัสที่เรื่องอื่นนะคะ โฟกัสที่งาน โฟกัสที่เงิน เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันยังไม่ใช่จุดที่จะพัฒนาได้ในเวลานี้ มันจำเป็นต้องมีการปล่อยความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไป ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะได้เริ่ม ซึ่งพอถ้าความสัมพันธ์นี้จะได้เริ่มจริงๆ หรือคนใดคนหนึ่งโสด คนที่มีคู่โสดไปแล้วอ่ะ มันก็อาจจะเป็นจุดที่คนที่ถูกเท อาจจะเป็นคุณก็ได้ อาจจะเป็นเขาก็ได้ เลือกที่จะโฟกัสเกี่ยวกับความมั่นคงแทน หรือว่ามีคนใหม่เข้ามาจริงจังแล้วก็เป็นได้ มีคนที่พร้อมจะคอมมิตเมนต์ มีคนที่พร้อมจะจริงใจ มีคนที่พร้อมจะมามอบเหรียญอันนี้ให้ สิ่งที่คุณต้องการจะมีคนมา take action ให้ จะมีคนเข้ามาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม อืม ไปดูไพ่แนะนำกัน ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมคะ น่ารักจัง แปลว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ตัวคุณเองเป็นคนที่มี signature ของคำว่าความน่ารัก หรือเป็นคนชอบของเล่น ชอบอะไรที่มันกระจุกกระจิกอะ เออ มีไพ่น่ารักจัง หรือแบบที่บอกอะ คุณเป็นสเปคเขา เราไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบ beauty standard หรืออะไรยังไง แต่คุณเป็นสเปคเขาในแบบที่แบบ บางคนอาจจะเหมือนแบบ รู้สึกว่า ฟันเราจะต้องเป็นแบบนี้ รอยยิ้มเราจะต้องเป็นแบบนี้ ผิวเราจะต้องเป็นแบบนี้ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ อุ๊ย ยิ้มมาแล้วมีเขี้ยว แล้วเขาอาจจะแพ้คนมีเขี้ยว หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ นะฮะ คุณมีความน่ารักอะ อืม ไพ่ให้ชาวธาตุลม น่ารักจัง คนในใจ ทีมเวิร์ก เออ มันดูเป็นไพ่ของคนที่แบบสามารถทำงานด้วยกันได้ เรื่องงานทำให้คุณและเขาเจอกัน เรื่องเพื่อน เรื่องสังคม ของมันต้องมี กองนี้ใช้ของแบรนด์เนมหรือของมียี่ห้อบ่อยๆหรือเปล่า สักหน่อยไหม แล้วก็มีไพ่หายไวๆนะ ในนี้อาจจะมีคนป่วย แล้วอาจจะมีใครบางคนที่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้มันมีเรื่องให้คุณน่าหงุดหงิด ก็เรียกว่าเหมือนแบบ ก็ต้องปลดปล่อยทางอารมณ์เนาะ ก็ไปหาที่ปลดปล่อยให้มันถูกที่ถูกทาง แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ เก็บไว้บางอย่างมันก็ช่วยอะไรไม่ได้อะ ปล่อยมันออกไปบ้างก็ดี ในความรู้สึกพี่นะ แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ ถ้ายังไม่ได้คบกันอะ มันจะค่อยๆมีจังหวะและช่วงและห้วงเวลา สักพักเดี๋ยว คนในเนี้ยก็จะได้มีคนในใจ อย่างน้อยถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปเนี้ย หลายคน ถ้าคุณลองเปิดใจแล้วไม่ล็อกมง พี่เชื่อว่า คุณมีโอกาสที่จะสละโสดได้ กับคนที่คุณมีความรู้สึกว่า โอเค คนนี้ก็โอเคเหมือนกันเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรานึก เผลอๆอาจจะดีกว่าก็ได้ แบบมันดีกว่าที่คิดอะ อืม ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนสิงหาคมของชาวธาตุลมนะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ